ดึงให้เอา
เรียกว่าข่าวนี้นะคะสร้างความตกอกตกใจ
อะไรยาย
และเกิดคำถามขึ้นมากมายว่า
อยู่นี่อยู่นี่
ประเทศไทยเรามันถึงขั้นนี้แล้วหรอ
ฮะ
ครับ
แล้วจะจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง
มาเด็กทำไม
เพราะอะไรตอนนี้คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าบุหรี่ไฟฟ้าหรือแม้แต่กัญชา
อืม
น้ำกระท่อม มันไปทุกหย่อมย่าแล้วจริงๆ
อืม
อย่างล่าสุดในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ครับ
มีผู้ปกครองเขามาร้องสื่อค่ะ บอกลูกๆหลานๆเข้าถึงสิ่งเหล่านี้มันง่ายเหลือเกิน
อืม
ซึ่งเอาจริงๆบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมายนะคะทำไมไม่ปราบให้สิ้นซาก
ครับ
อาการหนักถึงขั้นที่มีตั้งแต่ระดับประถมและมัธยมต้นถูกหามส่งโรงพยาบาล
โอ้โฮ
และเหตุการณ์นี้จากบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำกระท่อม มีนักเรียนเสียชีวิตด้วยคุณผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนี้คำถามใหญ่คือ ไม่ใช่เฉพาะตามข้างทางริมถนนที่เราเห็นขายน้ำกระท่อมกัน หรือแม้แต่ตามตลาดนัดก็ต้องยอมรับถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาไม่เห็นว่ามีการขายบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
ท่านลองเดินไปดูนะคะ หลายพื้นที่ตั้งโต๊ะกันโจงครึ่มเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมพวกท่านถึงไม่เห็นนะคะ หรือแม้แต่ในโลกออนไลน์เหมือนกัน เขาขายกันแบบโอ้โหเปิดเผยเป็นหลักเป็นแหล่งเลย ก็ไม่รู้ว่าทำไมจับไม่ได้เหมือนกันค่ะ ตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะ
สองผีนะยายเนาะ
หลังจากที่สังคมออนไลน์นะคะ
ขนาดธรรมดายังฆ่าเลย
มีการแชร์ข้อมูล
ปอดหายไปข้างหนึ่งมันนะวาย
บอกโรงเรียนแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลดอนมนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์มีนักเรียนมีอาการป่วยอาเจียนแน่นหน้าอก ถูกหามส่งโรงพยาบาลค่ะ
เออ เออ
ผลพวงมาจากการดูดบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โห
แล้วก็ดื่มน้ำกระท่อมด้วย
นั่น
ระบุข้อความ
น้ำท่อมพร้อมเออน่ะ
พิษบุหรี่ไฟฟ้าน้ำกระท่อม ส่งต่อนักเรียนระดับชั้นป.5 1 คนป.6 1 คน อันนี้ระดับประถมนะคะ
โอ้โห
ครับ
ม.2 1 คนก็คือมัธยมต้นค่ะ
ปาด
สูบบุหรี่ไฟฟ้าดื่มน้ำกระท่อม
คักโพดเลย
รวมแล้วนะคะต้องหามส่งโรงพยาบาล
ถ้าผมไม่ได้ทำยังไงหรอกคุณ
8 เคสด้วยกันข้อความเขาบอกแบบนี้
โอ้โฮ คือป5เนี่ย10ขวบ11ขวบอะ
ก็ประมาณ 10 11 แล้วป.6 ก็ประมาณ 12
ผมส่งข่าวให้
โอ้โฮ
ม.2 กับ 14 เนี่ยค่ะ
ครับ
พี่อยากได้ข่าวไหมผมว่าส่งให้
คุณผู้ชม แล้วล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปโรงเรียนที่เกิดเหตุ
ไปแล้วพี่เอาคลิปไหมเอาคลิปจากข่าวไหม
ไปเจอรองผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ครูผู้สอน เล่าว่ายอมรับ
ไม่เอาก็ไม่เอาเป็นไรหรอกผมไม่ส่งให้ก็ได้
มีนักเรียนถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจริง
พี่เอาปะล่ะ เอาเปล่าเอาเนาะให้ส่งให้
อาการคือมีอาการอาเจียนและก็แน่นหน้าอก แต่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลมากกว่านั้น ทีนี้ทีมข่าวเราเดินทางไปต่อคุณผู้ชมคะ ไปคุยกับปลัดเทศบาลดอนมน คุณสุรศักดิ์คูณภาค ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ท่านปลัดเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอก 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มีกู้ชีพของเทศบาลค่ะ
ขาวมานี่
รับแจ้ง
ไอ้ขาว
บอกมีผู้ป่วย 2 รายเป็นเด็กนักเรียนหญิงนะคะ ชั้นป.5 แล้วก็ป.6 ให้ไปรับที่โรงเรียน แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จากอาการอาเจียนและก็แน่นหน้าอก ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ได้รับแจ้งให้ไปรับตัวนักเรียนหญิงอีก1คนนะคะ เป็นนักเรียนชั้นม.1 มีอาการคล้ายกัน ทั้ง3คนเรียกว่า อาการเนี่ยอาเจียนและก็แน่นหน้าอก จากการตรวจสอบนะคะ มีข้อมูลที่แชร์กันในโลกออนไลน์ บอกมาจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า และก็ดื่มน้ำกระท่อม
อืม
แต่ข้อมูลช่วงประมาณเดือนมกราคมที่ผ่านมา หน่วยกู้ชีพเทศบาลได้รับการประสาน ให้ไปรับตัวนักเรียนหญิงชั้นม.3 โรงเรียนเดียวกันนี่แหละค่ะ
ครับ
อาการก็เหมือนกันนะคะ ไปส่งโรงพยาบาลสตึก และก็ทราบต่อมาว่าเคสของน้องชั้นม.3 เสียชีวิตนะคะ
ข้อมูลตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้นำเรียนท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่
เทศบาลตำบลดอนมนเจ้ย
ลงในโซเชียลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทางประสานทาง
ในบุรีรัมย์มาละสตึกสตึกสตึก
กู้ชีพของเทศบาลตำบลดอนเมืองของเราประสานไปว่าเหตุที่บอกว่าเสียชีวิตเนี่ย
ส่งต่อเนาะเคสแบบนี้ ส่งโรงพยาบาลสตึกแล้วถ้าโรงพยาบาลสตึกยังไม่มีหมอรักษาทางด้านเฉพาะทางก็ต้องส่งต่อ
เป็นยังไงบ้างนะครับ อาการก็จะมีอาเจียนนะครับคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ซึมนะครับ
บุรีรัมย์ยายโรงพยาบาลบุรีรัมย์เลยต้องส่งต่อบุรีรัมย์ด่วนเลยอย่างนี้
ก็ ช่วงนี้ก็เห็นว่ามีอาการที่
เออ
น่าเป็นห่วงอยู่
กันนั้นแล้วอะไรมันจะแดงกว่ากันเนาะ
หนึ่งรายก็นำส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่รู้อะ
ที่ทราบข่าวมาก็เห็นบอกว่ามาจาก
มันก็แรงหมดเนาะ
เด็กนักเรียนเนี่ยได้
<laughs> แหม ไปขายน้ำไงจมครึ้มอยู่
สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปคุยกับญาติของน้องๆนักเรียนกันหน่อยนะคะ
อ่าเอ้ย มันคักโพดเลย
อย่างคุณย่าทองค่ะ เป็นย่าของเด็กหญิงอายุ
ปอดก็หายไปข้างนึงละแย่เลย
12 นักเรียนชั้นป .6 โรงเรียนที่ถูกส่งไปโรงพยาบาลนี่แหละ ซักถามประวัตินะคะ
ปอดหายไปละ
ย่าบอกว่าหลานเนี่ยชอบแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้า
กินเหล้าอะยายลงแดง เออ
และก็ดื่มน้ำกระท่อม
ชอบใช่ไหมกินเหล้า
ทำพฤติการแบบนี้มาตั้งแต่ชั้นป.4 จนถึงชั้นป.6 ก็ 2
อืม
ขนาดผมยังเตือนเพื่อนมันเลย
ปีเต็มๆนะคะ
ครับ
ทำให้เกิดผลข้างเคียงสะสม
เพื่อนบางคนเขาก็กินอยู่ ดื่มกินมันดื่มกินอยู่แต่เขาไม่ได้กินน้ำท่อม
ที่ผ่านมาย่าบอกว่าเตือนหลานมาตลอดนะ
เออ
ว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปลองแต่ก็ไม่รู้ว่า
พี่เขาทำงานเขา ไม่ว่านี่กินน้ำท่อมว่า4 คูณ 100โอ้โหเมาไม่รู้เรื่องอะนะ
หลานเนี่ยไปแอบสูบแอบดื่มแบบนี้ได้ยังไง
ให้เตือนไหม
เพราะว่าย่าเองก็บอกไม่สามารถไปเฝ้าหลานได้
โอ้โอ้เมาทุกอย่างเนาะ
24 ชั่วโมงนะคะ
เละแล้วเละ
ครับ
มาทราบตอนที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
เราต้องหาข่าวให้
ตอนนี้ก็อยากให้หน่วยงานภาครัฐค่ะฝากรัฐบาลฝากท่านนายกหน่อย
หาเองทำเองทำเองทุกอย่างคิดหา
ช่วยมาตรวจสอบหน่อย
หาอยู่แหละ
คนเป็นผู้ปกครองก็เดือดร้อนเหมือนกันไม่รู้ว่าเด็กเหล่านี้ไปหาสิ่งผิดกฎหมายมาจากไหนค่ะ
อันนั้นก็หายไปข้อมูลจะไปไหนไม่รู้ ผมหาไม่เห็นหายไปแล้ว
ถามคุณย่านี่เพิ่งฮู้ว่าประมาณ
เออ
กลางปีที่แล้วนี่ล่ะ ฮู้รับรู้อยู่ค่ะ แต่ว่า เฮ็ดหยังเขาบ่ได้บอกเขาบ่ได้
เคยห้ามบ่
บอกค่ะ บอกสอนค่ะแต่เขาบ่ฟัง
ผมส่งข่าวให้พี่เอาข่าวไปเลยเด้อ
เขาไปนี่เขาไปโรงเรียนเขา
พี่ไปเอาจากเว็บก็ได้ที่เขาลงข่าวไว้ให้หรือพี่จะเอาจากผมก็ได้
ก็ไปตั๋วเฮา ตั๋วยายเพราะยายเป็นคนเลี้ยงย่าเฒ่าค่ะเป็นคนเลี้ยง
ผมไปหาจากแหล่งข่าวมาผมส่งไฟล์ให้พี่แล้วนะ
อันนี้ก็มาเบิ่งผู้เฒ่าป่วยคือกันก็มีแต่คนป่วยค่ะอยู่เรือนอันตรายแรงค่ะ
พี่เอาไปทำเลย พี่คีย์ข้อมูลแล้วพี่ก็เอาปริ้นออกมาเป็นกระดาษเลย
อันตรายมากๆถึงชีวิตพุ่นล่ะ
รู้สึกจั่งใด
อันคุณ ที่คุณครูไปส่งอนามัยน่ะคุณครูว่า เบิดไปประมาณ
อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมคะสาธารณสุขในพื้นที่นะคะก็เร่งทำสื่อประชาสัมพันธ์อันตรายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็การดื่มน้ำกระท่อมในกลุ่มเด็กแต่ปัญหาคือไม่ได้อยากเห็นแค่สื่อประชาสัมพันธ์นะคะ
เออ ช่วยดีเลยนะ เออ
ครับ
อยากเห็นมาตรการของหน่วยงานภาครัฐค่ะ ถ้าดูอย่างน้ำกระท่อม
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายกัญชามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่จะทำยังไงในการจำกัดไม่ให้เด็กเยาวชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแต่บุหรี่ไฟฟ้าอันนี้ผิดกฎหมายเต็มๆและอย่างที่บอก
ครับ อืม
พี่เต็มแล้ว
ตั้งแต่ต้นว่าคุณต้องเอาจริงเอาจังในการปราบปรามนะคะและถ้าไปดูข้อมูลจริงๆสถานที่ที่มีการแชร์มีการขายบอกเล่าบอกต่อเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามากที่สุดก็คือสถาบันการศึกษาทั้งระดับมัธยม
เยอะแล้ว อืม
อืม
แล้วก็มหาวิทยาลัยหาได้ง่ายสุดก็แถวนั้นเหมือนกันค่ะ
ใหม่มานิโคโคไลโปซอสไอเทมลับ
หาจากข่าวให้ก่อน เอาอีกไหมล่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยคุณผู้ชมคะเรียกว่าข่าวนี้นะคะสร้างความตกอกตกใจ
มันข่าวเดิมไม่นา มาแต่ข่าวอื่นข่าวเดิม
เรียกว่าข่าวนี้นะคะสร้างความตกอกตกใจและเกิดคำถามขึ้นมากมายว่าประเทศไทยเรามันถึงขั้นนี้แล้วหรอ
ก็เมื่อกี้ กับ 7 นาทีเนี่ย มาดูนะว่าเรา7 นาทีหรือเปล่า
ครับ
เนี่ย 7นาที
แล้วจะจัดการแก้ไขปัญหา
อันนี้ดีกว่า
ตกใจและเกิดคำถามขึ้นมากมายว่าประเทศไทยเรามันถึงขั้นนี้แล้วหรอ
เอานี้แหละมัน7 นาที
ครับ
แล้วจะจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง
อืม
เพราะอะไรตอนนี้คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าบุหรี่ไฟฟ้าหรือแม้แต่กัญชาน้ำกระท่อมมันไปทุกหย่อมย่าแล้วจริงๆ
อืม
อืม
อืมหาง่ายไงผมก็เลยส่งข่าวให้เลย
อย่างล่าสุดในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
แต่ถ่ายพี่เอาข่าวไปเด้อ
มีผู้ปกครองเขามาร้องสื่อค่ะบอกลูกๆหลานๆเข้าถึงสิ่งเหล่านี้มันง่ายเหลือเกิน
พี่เอาข่าวไปเลย ส่งให้ ผมมีหน้าที่ส่งให้
ซึ่งเอาจริงๆบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมายนะคะ
ก็ส่งให้ตลอด
ครับ
ทำไมไม่ปราบให้สิ้นซากอาการหนักถึงขั้นที่มีตั้งแต่ระดับประถมและมัธยมต้นถูกหามส่งโรงพยาบาล
วันไหนมีข่าวเลย ก็ส่งให้
โอ้
และเหตุการณ์นี้จากบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำกระท่อมมีนักเรียนเสียชีวิตด้วยคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนนี้คำถามใหญ่คือไม่ใช่เฉพาะตามข้างทางริมถนนที่เราเห็นขายน้ำกระท่อมกันหรือ
เออ โอ้ ป๊าด
อืม
แม้แต่ตามตลาดนัดก็ต้องยอมรับถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาไม่เห็นว่ามีการขายบุหรี่ไฟฟ้า
<laughs> มีขาย ตลาดนัดมีขาย
ท่านลองเดินไปดูนะคะหลายพื้นที่ตั้งโต๊ะกันโจ่งครึ่มเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าทำไมพวกท่านถึงไม่เห็นนะคะ
อันนี้ในสตอรี่เฟซบุ๊กก็มีขายพี่โจงขึ้นไปโอ้ตายแล้ว คือไม่เอาจริงเอาจังเนาะ
หรือแม้แต่ในโลกออนไลน์เหมือนกันเขาขายกันแบบโอ้โหเปิดเผยเป็นหลักเป็นแหล่งเลยก็ไม่รู้ว่าทำไมจับไม่ได้เหมือนกันค่ะตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะหลังจากที่สังคมออนไลน์นะคะมีการแชร์ข้อมูลบอกโรงเรียนแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลดอนมนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์มีนักเรียนมีอาการป่วยอาเจียนแน่นหน้าอกถูกหามส่งโรงพยาบาลค่ะผลพวงมาจากการดูดบุหรี่ไฟฟ้า
แจ้งไป อืม
แล้วก็ดื่มน้ำกระท่อมด้วย ระบุข้อความพิษบุหรี่ไฟฟ้าน้ำกระท่อม ส่งต่อนักเรียนระดับชั้นป.5 1 คนป.6 1 คน อันนี้ระดับประถมนะคะ
ครับ
ป.2 1 คนก็คือมัธยมต้นค่ะ สูบบุหรี่ไฟฟ้าดื่มน้ำกระท่อม รวมแล้วนะคะ ต้องหามส่งโรงพยาบาล 8 เคสด้วยกัน
โอ้
8 เคสก็คือ 8คน
ข้อความเขาบอกแบบนี้
ป
นั่นแหล้วว่าไอ้
.5 เนี่ย10ขวบ11ขวบอะ
โอ้
ก็ประมาณ 10 11แล้วป .6 ก็ประมาณ
8 คนไหม โอ้
12ม .2 กับ
โอ้โฮ
14 เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปโรงเรียนที่เกิดเหตุ
แล้วในเมื่อปอดไปแล้วเนาะก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้ว
ไปเจอรองผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ครูผู้สอน
ปอดไปแล้วเนาะ
เล่าว่ายอมรับ
ปอดเหลือหน่อยนึงแล้วไปแล้วข้าง
มีนักเรียนถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจริง
แล้วอีกข้างเดียวจะไปยังไง
อาการคือมีอาการอาเจียนและก็แน่นหน้าอก แต่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลมากกว่านั้น ทีนี้ทีมข่าวเราเดินทางไปต่อคุณผู้ชมคะไปคุยกับปลัดเทศบาลดอนมนคุณสุรศักดิ์ภูลภาค
ผมส่งข่าวให้พี่เอาข่าวไปเลยเนี่ย
ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ท่านปลัดเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอก 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มีกู้ชีพของเทศบาลค่ะ
ส่งไปแล้วข่าวมีเยอะแยะพี่
รับแจ้ง บอกมีผู้ป่วย 2 รายเป็นเด็กนักเรียนหญิงนะคะ ชั้นป.5 แล้วก็ป.6 ให้ไปรับที่โรงเรียน แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จากอาการอาเจียนและก็แน่นหน้าอก ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ได้รับแจ้งให้ไปรับตัวนักเรียนหญิงอีก1คนนะคะ เป็นนักเรียนชั้นม.1 มีอาการคล้ายกัน ทั้ง 3 คนเรียกว่าอาการเนี่ยอาเจียนและก็แน่นหน้าอก จากการตรวจสอบนะคะ มีข้อมูลที่แชร์กันในโลกออนไลน์ บอกมาจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า และก็ดื่มน้ำกระท่อม
อืม
แต่ข้อมูลช่วงประมาณเดือนมกราคมที่ผ่านมา หน่วยกู้ชีพเทศบาลได้รับการประสาน ให้ไปรับตัวนักเรียนหญิงชั้นม.3 โรงเรียนเดียวกันนี่แหละค่ะ
ครับ
อาการก็เหมือนกันนะคะ ไปส่งโรงพยาบาลสตึก และก็ทราบต่อมาว่าเคสของน้องชั้นม.3 เสียชีวิตนะคะ
ข้อมูลตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้นำเรียนท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ ลงในโซเชียลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทางประสานทาง กู้ชีพของเทศบาลตำบลดอนมนของเราประสานไปว่าเหตุที่บอกว่าเสียชีวิตเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับผมอาการก็จะมีอาเจียนนะครับคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ซึมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เห็นว่ามีอาการที่ น่าเป็นห่วงอยู่หนึ่งรายก็นำส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ทราบข่าวมาก็เห็นบอกว่า
ผมหาข่าวให้พี่ก็เอาข่าวไปดิ
มาจาก เด็กนักเรียนเนี่ยได้
ผมส่งให้
สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปคุยกับญาติของน้องๆนักเรียนกันหน่อยนะคะ
เอา
ครับ
อย่างคุณย่าทองค่ะ เป็นย่าของเด็กหญิงอายุ 12 นักเรียนชั้นป.6 โรงเรียนที่ถูกส่งไปโรงพยาบาลนี่แหละ ซักถามประวัตินะคะ ย่าบอกว่าหลานเนี่ยชอบแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้า และก็ดื่มน้ำกระท่อมทำพฤติการแบบนี้มาตั้งแต่ชั้นป .4 จนถึงชั้นป.6
นั่นแล้ว สองอย่างแล้วโอ้ย
ก็2 ปีเต็มๆนะคะ
อะไรมันสิแรงกว่ากันนะ
ครับ
ทำให้เกิดผลข้างเคียงสะสม
ก็ยังว่าเชื่อเราอยู่
ที่ผ่านมาย่าบอกว่าเตือนหลานมาตลอดนะว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปลองแต่ก็ไม่รู้ว่าหลานเนี่ยไปแอบสูบแอบดื่มแบบนี้ได้ยังไงเพราะว่าย่าเองก็บอกไม่สามารถไปเฝ้าหลานได้24 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
มาทราบตอนที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลไปแล้วตอนนี้ก็อยากให้หน่วยงานภาครัฐค่ะฝากรัฐบาลฝากท่านนายกหน่อยช่วยมาตรวจสอบหน่อยคนเป็นผู้ปกครองก็เดือดร้อนเหมือนกันไม่รู้ว่าเด็กเหล่านี้ไปหาสิ่งผิดกฎหมายมาจากไหนค่ะ
ถามคุณย่านี่เพิ่งฮู้ว่าประมาณ
เหมียว เหมียวน้อย
กลางปีที่แล้วนี่ล่ะ ฮู้รับรู้อยู่ค่ะแต่ว่า เฮ็ดหยังเขาบ่ได้บอกเขาบ่ได้
เคยห้ามบ่
บอกค่ะบอกสอนค่ะแต่เขาบ่ฟัง เขาไปนี่เขาไปโรงเรียนเขาก็ไปตั๋วเฮา ตั๋วยายเพราะยายเป็นคนเลี้ยงย่าเฒ่าค่ะเป็นคนเลี้ยง อันนี้ก็มาเบิ่งผู้เฒ่าป่วยคือกันก็มีแต่คนป่วยค่ะอยู่เรือน
ผมเอาข่าวให้ผมหาให้เอง
อันตรายแรงค่ะ อันตรายมากๆถึงชีวิตพุ่นล่ะ
ข่าวอยู่ที่ผมเพราะผมค้นหา
อันคุณ ที่คุณครูไปส่งอนามัยน่ะคุณครูว่า
ผมหาเองนะครับข่าวเออผมหาเอง
เบิดไปประมาณ
อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมคะสาธารณสุขในพื้นที่นะคะก็เร่งทำสื่อประชาสัมพันธ์อันตรายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็การดื่มน้ำกระท่อมในกลุ่มเด็กแต่ปัญหาคือไม่ได้อยากเห็นแค่สื่อประชาสัมพันธ์นะคะ
ถ้ามีข่าวที่แบบไม่มีแหล่งข่าวทางผมก็หาให้พี่เอาไปทำเลย
ครับ
อยากเห็นมาตรการของหน่วยงานภาครัฐค่ะ ถ้าดูอย่างน้ำกระท่อม
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายกัญชามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับ
แต่จะทำยังไงในการจำกัดไม่ให้เด็กเยาวชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแต่บุหรี่ไฟฟ้าอันนี้ผิดกฎหมายเต็มๆและอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าคุณต้องเอาจริงเอาจังในการปราบปรามนะคะและถ้าไปดู
อืม
อืม
ข้อมูลจริงๆสถานที่ที่มีการแชร์มีการขายบอกเล่าบอกต่อเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามากที่สุดก็คือสถาบันการศึกษาทั้งระดับมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัยหาได้ง่ายสุดก็แถวนั้นเหมือนกันค่ะ
อืม ใช่ฮะแล้วพูดถึงร้านที่ขายน้ำกระท่อมร้านที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเคสที่บุรีรัมย์ไปเจอที่ไหน
ค่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียน
อืม
แล้วไปคุยกับชาวบ้านไปคุยกับวัยรุ่นแถวนั้นบอกว่าเห็นเนี่ยมีการเปิดมีคนแวะเวียนไปซื้อขาย
ค่ะ
2 ปี นี่ชาวบ้านเขาก็ถามนะแล้ว ครูในโรงเรียนรู้ไหมหรือเห็นไหม
เออ
หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ไหมเห็นไหม
ค่ะ
ว่าร้านเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ
อา
อ่ะและล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านผู้ชมมีการเข้าไปตรวจค้นเป็นที่เรียบร้อยตำรวจสภ.สตึกไปที่ร้านนี้แหละท่านผู้ชมฮะ
ผมหาข่าวมา หน้าที่ของผมคือส่งให้
ไปเจอนะฮะของกลางไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้า 3เครื่องน้ำต้มใบกระท่อมปรุงรสชาติ41ขวดยาแก้ไอ2ขวดอาวุธปืนแก๊สแบบไทยประดิษฐ์อีก1กระบอก
พี่มารับข่าวจากผมไป ไฟล์ผมมันเยอะพี่ โอ้ ได้
เข้าไปตรวจค้นแล้วก็มีการจับกุมฮะนางสาวเหลาวัย84ปี
เด้อเด้อ เดี๋ยวผมขอแคปข้อมูลก่อน
และนายดาราวิทย์วัย27ปีที่เป็นหลานชาย
โอเคบาย
ทั้งสองรายสารภาพว่ามีการเช่าห้อง เพื่อขายน้ำกระท่อมและบุหรี่ไฟฟ้าโดยไม่เลือกอายุ
โอ้โหพี่เอ้ย เดี๋ยวนี้ในโลกออนไลน์เยอะแยะพี่
โดยสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วเอาไปโพสต์ขายในกลุ่มลับ
ไม่รู้จะทำยังไง เฮ้ยน่ะ จะตายอยู่แล้วน่ะโอ้โห
ค่ะ
ไปคุยกับชาวบ้านกันหน่อย อย่างที่บอกเลยฮะ
เตือนยังไงฮะ
เห็นมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมา2 ปีแล้ว
มันหาซื้อง่ายซื้อได้ดีจริงๆพวกนี้น่ะหาง่ายหาได้
ชาวบ้านรู้กันหมด ทำไมครูไม่รู้ทำไมตำรวจทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่รู้ฮะ
ไอ้ใบน่ะไม่เท่าไหร่หรอกซื้อง่ายคุณแต่ไอ้น้ำนี่น่ะอืม
น่าจะได้2 ปีแล้วค่ะ
โอ้โหแค่ขายเลยโอ้โห
เขาขายอะไรมั่ง
รวยเนาะ
มีบุหรี่ไฟฟ้า
50 บาทมันก็รวยแล้ว
กับอะไร
น้ำท่อมแค่นั้นแหละค่ะ
ไม่ต้องทำหาเหวอะไรขายน้ำท่อมว่ะ
เขาแอบขายหรือว่าไง
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
รับทราบเรื่องมาแค่นี้
มีเด็กเรียนไปซื้อเยอะไหม
บอกคนนั้นบอกให้หยุดขายเขาก็ไม่ขายละเขาไม่ทำ
มันจะไม่ค่อยเด็กนักเรียนนะคะมีแต่พวกวัยรุ่นประมาณ 17-18 ปีไปซื้อค่ะ
คนนี้ก็ทำอีกมันยังไงเนี่ยอาชีพดีอะเนี่ย
อ๋อแต่ว่าร้านเปิดอยู่ตรงข้าม
เบื้องต้นตำรวจแจ้ง 4 ข้อหาท่านผู้ชมครับร่วมกันจำหน่ายน้ำต้มใบกระท่อมซึ่งเป็นอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าขายนะครับขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตและมีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตฮะ
ค่ะอันนี้ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะแล้วก็สถานศึกษาทุกแห่งด้วยช่วยตรวจสอบเป็นหูเป็นตาหน่อยเพราะเราพูดกันตลอดถ้าพูดถึงคุณครูก็เหมือนผู้ปกครองอีกท่านหนึ่ง
ว่าส่งข่าวให้ ผมมีข่าวไง ไม่รู้นะว่าพี่จะเอาไปทำหรือไม่เอาทำ ไม่รู้หรอกผมส่งให้อย่างเดียว อันไหนที่เป็น
ครับ
ของน้องๆนักเรียนนะคะพูดถึงโรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังที่สองของเด็กในวัยเล่าเรียนแบบนี้นะคะก็ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยละกัน
คลิปเตือนภัยผมก็ส่งให้ พี่เอาไปทำไหมล่ะ พี่คนนั้นอยากได้ข่าวไหม อยากได้ใช่ไหมผมส่งให้
เนี่ยค่ะอิ๋วกินไปเรื่อยๆนะคะลูกผมก็ขึ้นมาเต็มเลยนะคะวิตา
ได้ผมส่งให้ได้